วันนี้นะครับ เราไม่ได้มารีวิวสเก็ตบอร์ด แต่เราจะมารีวิวเจ้าสองคันนี้ ว่าแต่มันลงยังไงวะเนี่ยอันเนี้ยเก่งเหลือเกิน นี่ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง Ducati Multistrada กับ BMW R หนึ่งสองห้าศูนย์ GS นะครับเอ้ย พันสองไม่ใช่หนึ่งสองห้าศูนย์คือจริงๆอ่ะมันอาจจะชนกันเป๊ะๆไม่ได้เพราะว่ามันเป็นช่วงที่มันคาบเกี่ยวนะครับว่า GS เนี่ยจะเป็น อาร์ หนึ่งสองพันเอ้ยหนึ่งสองห้าศูนย์แล้วในโฉมปัจจุบัน แต่ตอนเนี้ยตัวนี้ยังเป็น พันสองร้อย อยู่จะมีความหน้าตาที่ใกล้เคียงกันแต่โอเคตัวใหม่ หนึ่งสองห้าศูนย์ ตัวใหม่อาจจะมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนเล็กน้อย ส่วนตัว Multistrada แต่จริงๆปีมันก็ปีไล่เลี่ยงกันนะ ก็จะได้ยินเหมือนกันว่ามันจะมี พันสองร้อย ดี วี ที นะครับ หรือตัวระบบวาล์วแปรผัน แต่ตัวเนี้ยเป็น หนึ่งสองหกศูนย์ ดี วี ที แล้วก็คือเป็นตัว L Twin ของ Multistrada ตัวสุดท้ายนะ เพราะปัจจุบันเนี้ย Ducati เปลี่ยน Multistrada ใช้เครื่องยนต์บล็อกใหม่ละ นั่นคือเครื่องยนต์ วี โฟร์ เราจะได้ยิน Multistrada วี โฟร์ ที่เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ วี โฟร์ นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้ฟัง ผมอาจจะไม่ได้ชนสเปคกันเจ๋งๆขนาดนั้นนะ แต่จะมาเปรียบเทียบระหว่างคำว่า GS RGS กับ Multistrada เพราะมีคนถามเข้ามาอยากให้ทำข้อเปรียบเทียบให้ฟังกันหน่อยครับว่าตัวไหนมันมีเขาเรียกว่ามันมีเสน่ห์ยังไง มันมีเสน่ห์ยังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังในคลิปนี้แหละ ซีรีส์ทั้งสองคันเนี่ยทุกคนจะทราบดีมันคือรถ touring บางคนก็เรียกคำว่า dual purpose นะครับคำว่า dual purpose dual ก็คือทางดำก็ได้ทางฝุ่นก็ดี มันอยู่ที่โจทย์แล้วว่าเราจะเอาไปวิ่งยังไง ส่วนใหญ่ในโจทย์ที่คนซื้อรถประเภทนี้เขาก็จะเน้นคำว่าเอาไปเดินทาง touring และคำว่าบางบางคนนี่ไปถึงขนาดขนาดคำว่า adventure เลย ในโจทย์ของการเดินทางรอบโลกหนึ่งรอบนะครับ โลกหนึ่งรอบเนี่ยมันไม่ได้มีทางดำหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะมีฝุ่นมีหินกรวดมีหินคุกหรืออาจจะมีเข้าป่าบ้างอ่อนๆ ซึ่งเนี่ยรถกลุ่มนี้แหละที่ทำออกมาตอบโจทย์ในกลุ่มนั้น มันอาจจะไม่ได้เป็นสไตล์ hard enduro เลย ที่แบบว่าโอ้โหเราไปไต่เนินไต่เขาไต่อะไรแต่จริงๆถามว่ามันไปได้ไหมมือกระบี่กิ่งไม้ก็ฆ่าคนได้ ถ้าเรามีฝีมือมันไปได้หมดนะครับ แต่โอเคในโจทย์ของคนที่ใช้งานทั่วไปคอนเซปต์มันคือรถ Adventure Touring แล้วง่ายๆ ซึ่งคันนี้นี่ Ducati Multistrada นะครับ คันนี้อิตาลีเป็นรถสัญชาติมาจากอิตาลีกินพิซซ่านะครับ ส่วนคันนี้ BMW ทุกคนทราบกันดี เยอรมันรถยุโรปกันทั้งคู่นะครับ อย่างที่บอกว่าคนมักจะเปรียบเทียบแต่จริงๆผมบอกได้เลยว่ามันมีความที่เหมือนจะเหมือน แต่จริงๆมันไม่เหมือนกันเลย character สองคันนี้จะต่างกันค่อนค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับ หลักๆเลย ผมขอพูดอย่างแรกเลยที่มันต่างกันชัดเจนคืออะไร เรื่องของเครื่องยนต์ โอเคในซีรีส์ใหม่ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ วี โฟร์ ละ Multistrada อันนี้ยังเป็น Boxster สูบนอนเหมือนเดิม แต่ณสองตัวเนี้ยที่เป็นซีรีส์ปีที่ไล่เลี่ยกัน สอง สูบเหมือนกัน แต่คันนี้จะเป็น L Twin คำว่า L Twin คืออะไร นี่ สูบจะเป็นรูป L จะมีสูบตั้งบริเวณนี้ นี่ อันนี้คือสูบตั้ง แล้วก็จะมีสูบนอนไป อันนี้คือเขาถึงเรียกว่า L Twin มันก็คือรถสูบ V มาทำเป็นทรง L แหละ ข้อข้อดีของทรงนี้ก็คือ พอเขาเอนมาด้านหน้าเนี่ย สูบด้านสูบนอนจะเป็นมันจะได้เรื่องตัวจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำจะต่ำกว่าพวกสไตล์รถสูบ V ที่สูบมันตั้งขึ้นมาทั้งคู่นะครับ ซึ่งถ้ามาดูคันนี้ GS อ่าดูจากด้านหน้ารถเลยครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าลูกสูบบ็อกเซอร์ลูกสูบต่อยมวย พอลูกสูบจะเป็นอย่างนี้ จะเหมือนต่อยออกไปซ้ายขวาจึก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 อย่างนี้นะครับสองสูบเหมือนกันแต่ตัวเนี้ยจะได้เรื่องตัวที่เป็นสูบนอน ข้อดีคือจุดศูนย์ถ่วงค่อนข้างจะต่ำมากๆ เพราะว่าในรถทั่วไปมอเตอร์ไซค์ทั่วไปสี่สูบเรียงเนี่ยโหจุดศูนย์ถ่วงสูงเลยเพราะว่าเครื่องเรียงกัน inline สี่ลูกนะครับสองสูบเรียง parallel ก็ยังสูงนะครับ L Twin ก็โอเคสูบนึงอ่ะนอนแต่สูบนึงตั้ง แต่เนี่ยมันจะได้เรื่องจุดศูนย์ถ่วงที่ค่อนข้างต่ำสไตล์เครื่องยนต์ถ้าเปรียบรถเปรียบกับรถยนต์ก็คือ Boxster Porsche Subaru ก็จะเป็น feel ที่ใกล้เคียงกันคือสูบนอน ใครเคยขับจะรู้เลยว่าเออคำว่าจุดศูนย์ถ่วงต่ำเรารู้เรื่องไหม ผมพูดได้เลยว่ารู้เรื่องทั้งออฟโรดและ on road เลยนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงบอกว่าเครื่องยนต์เหมือนถึงต่างกัน ไม่ได้ไม่ได้เรื่องการออกแบบ แต่ผมพูดถึงคำว่า character ของเครื่องยนต์มันต่างกันชัดเจน ผมเคยพูดในหลายคลิปถ้าใครติดตามมานะ ผมว่าสองรุ่นเนี่ยมันอาจจะชนกันเจ๋งๆไม่ได้ เพราะว่าอะไร ผมว่าถ้าเปรียบเทียบเนี่ย ถ้าถ้าดูอย่างซีรีส์ของ BMW สังเกตจะมีซีรีส์ R GS และจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น Touring เหมือนกัน นั่นคือ S พัน เอ็กซ์ อาร์ ที่เป็นสี่สูบเรียงนะครับ Multi สไตล์เครื่องยนต์จะคล้ายๆกับ S พัน มากกว่า ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่า Ducati อ่ะจะรถ touring จะรถ cruiser จะรถเดินทางจะรถคลาสสิก L Twin สไตล์ Ducati คือเครื่องแรงทุกคันทุกรุ่นนะเป็นสไตล์ character ที่ชัดเจนคือทั้งดิบและทั้งแรง อย่าง S พัน ก็เป็นรถที่มากำลังในรอบสูงเหมือนกัน คือ character อาจจะ S พัน อาจจะกำลังมาในรอบที่สูงกว่า แต่ L Twin เนี่ยด้วยความที่เป็นสูบ V สองสูบเนี่ยกำลังมันมาตั้งแต่รอบต่ำยันรอบสูงลากได้ยาวๆเลย แล้วอัตราทดเกียร์ก็จะเป็นสไตล์แบบมีเขาเรียกว่ารอบให้เล่นค่อนข้างเยอะ สไตล์รถสปอร์ตเลยเอาง่ายๆ แต่พอเรากลับมาดูที่ บี เอ็ม ตัดคำว่า Boxster ออกไป แต่ถ้า feeling การขับขี่เราจะรู้เลยว่าใครมีโอกาสได้ขับ GS เนี่ย จะรู้เลยว่าปื๊ดโหแรงบิดมันมาดี แต่มันหมดไวเพราะอะไรอัตราทดเกียร์เนี่ยกำลังของซีรีส์ของ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย GS จะเน้นมาในรอบต่ำกับรอบกลางนะครับ จริงๆคำว่ารอบสูงของ GS เนี่ยห้า หก เจ็ดพันรอบนี่แปลว่าสูงละ ต่างกันนี่คือลากกันได้เป็นหมื่นรอบนะเกือบเกือบหมื่นรอบเลย ซึ่ง อย่างที่ผมบอกว่าไม่ใช่ว่าอันนี้แรงกว่าหรืออันนี้แรงกว่า character การทดเกียร์ทดกำลังออกมามันต่างกันไอเนี้ยเราอาจจะใช้รอบที่ใกล้เคียงกัน เหมือนอารมณ์เดียวกับรถยนต์เลยเห็นไหมอย่างเวลาเราขับรถยนต์เนี่ยเครื่องเบนซิน สามสี่พันรอบห้าพันรอบก็ถือว่าลากแล้ว อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์ที่คล้ายกัน แต่จริงๆมันลากได้redline มันอยู่หกเจ็ดพันรอบเหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็น Multi มันจะลากได้มากกว่า หรือ BMW S พัน เอ็กซ์ อาร์ อันนั้นก็จะลากได้มากกว่า ผมนึกว่า สองรุ่นเนี่ยมันจะต่างกันตรงเรื่อง character เครื่องยนต์ แต่ถ้าเราดูเรื่องตัวช่วงล่าง ระบบคุมเสถียรภาพของตัวรถต้องใช้คำว่ามันใกล้เคียงมากๆ option ฟังก์ชันที่ทั้งอิตาลีให้หรือเยอรมันให้ BMW หรือว่า Ducati ให้มาค่อนข้างจะใกล้เคียง ถ้าดูจากช่วงล่างเนี่ยแม้กระทั่งคาลิปเปอร์นี่เขายังเกือบจะใช้เออตัวเดียวกันเลยไม่ใช่แต่อันเนี้ยในซีรีส์ของ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย ยังเป็น Brembo เอ็ม สี่จุดสาม เอ็ม สี่จุดสามสอง แต่ถ้าเกิดตัว อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ จะเป็นเขียนว่า BMW ละ ซึ่งถ้าดูในตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นคาลิปเปอร์ตัวเดียวกันเหมือนกัน แต่ต่างสีกันนะครับ แล้วมาดูคาลิปเปอร์คาลิปเปอร์หลังก็เป็น Brembo สอง pot เหมือนกัน ตัวเดียวกันเลย ตัวเดียวเลยถ้าพูดถึงเรื่องตัวระบบเบรกนะครับ ก็คือใช้ของ Brembo เหมือนกัน ระบบคุมเสถียรภาพของตัวรถก็ใช้เอาว่าคอนนี่ cornering เอ บี เอส การคุมอะไรก็มีคล้ายๆกัน ผมอาจจะพูดเร็วๆนิดนึง แต่อีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างจะต่างกัน อีกจุดหนึ่งคือโช้คอ่าเห็นทราบกันดีแล้ว ตัวนี้จะสไตล์รถ Ducati อ่ะหรือสไตล์รถทั่วไปอ่ะเอาง่ายๆ คือได้มือตัว upside down ที่จะมีช่วงช่วงยืดช่วงชักค่อนข้างกว้าง แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้า แต่ถ้ามาดูของตัว BMW เสน่ห์หรือสิ่งที่เป็น feature highlight ใน BMW ที่เขาจะพูดถึงในซีรีส์ R GS จะมีทั้ง R และมีทั้ง F นะ ซีรีส์ F จะเป็น สอง สูบเรียง แต่ถ้าพูดถึงซีรีส์ R ตัวโช้คเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเหมือนกัน บางคนจะเรียกว่ามันคือโช้คสามต้นนะครับ อันนี้คือโช้คเขาเรียกว่า telelevel โช้คจริงๆอ่ะมันมีแค่ต้นเดียวอยู่ข้างใน แต่ไอ้คู่หน้าเนี่ยที่เป็นกระบอกเนี่ยมันเหมือนเป็นแค่เขาเรียกว่าเหมือนมีตะเกียบสไลด์เฉยๆ แต่ตัวที่เป็นตัวรับแรงกระแทก เป็นตัวซับแรงกระแทก คือโช้คตัวที่อยู่ด้านในเนี่ยนะครับ อยู่นี่ นี่ อันนี้คือโช้ค อันนี้เป็นแค่ตะเกียบสไลด์ให้มันเป็นเป็นโครงสร้างของมันเฉยๆนะครับ feeling ก็จะต่างกันเหมือนกัน คือใครขับ บี เอ็ม ก็ทั้งเครื่องบ็อกเซอร์เอยรวมถึงตัวโช้คหน้าที่เป็นระบบ Telelevel เนี่ย มันก็จะเป็น feel ที่เออ มันจะต่างกับรุ่นอื่น การทรงตัวอะไรหลายอย่างมันก็จะรู้สึกว่าเออ feel มันจะค่อนข้างดี และค่อนข้างแปลกกว่าชาวบ้านเขา เพราะว่าชาวบ้านเขาจะเป็นอย่างนี้หมด แต่ก็ไม่ใช่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแปลก ผมพูดคือถ้าพูดด้วยคำพูดนะอันไหนดีกว่ากันมันพูดลำบาก แต่ถามว่า feeling ตัวเนี้ยอาจเราอาจจะคุ้นเคยในรถทั่วไปที่เออถ้าเราดู เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถ cruiser enduro หรืออะไรก็จะเป็น feel ประมาณนี้ upside down หรือไม่ก็เป็น telescopic ธรรมดา แต่พอเป็น telelevel เนี่ยมีอยู่แค่ไม่กี่รุ่นที่ใช้ ก็จะเป็น feel ที่เออมันจะต่างกว่าชาวบ้านเขานะครับ มันก็เลยทำให้ feeling การขับขี่ที่ต่างกัน ซึ่ง ถามว่า ในความรู้สึกของผมเลยนะ อันนี้เอาบรรทัดฐานของตัวผมเองเลยนะ สองคันนี้ on road ผมมีโอกาสได้ขับทั้งคู่ละ คันไหน feeling เครื่องยนต์ อย่างที่บอกว่ามันต่างกันชัดเจนเรื่องเครื่องยนต์ตรงที่ว่า Multistrada เนี่ยเออ พูดมาตั้งเยอะลืมสตาร์ทให้ฟัง มันก็จะได้ feel ที่ อันนี้กุญแจรีโมทเหมือนกันนะครับ เนี่ย Ducati ทุกรุ่น L Twin เสียงอย่างนี้หมด จากที่ผมลองขับนะครับ อันนี้มันเป็นซีรีส์ของ Enduro จริงๆจะมีตัว พันสอง พันสองหกสิบ ธรรมดา แล้วก็ พันสองหกสิบ เอส เนี่ย ที่จะเป็นอารมณ์ที่แบบทำออกมา on road แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ล้อหน้าหลังจะเป็น สิบเจ็ด หลัง สิบเจ็ด คือเป็นเป็นช่วงล่างเหมือนรถสปอร์ตเลย แต่เนี้ยพอเป็น Enduro ปุ๊บเขาใส่ล้อ tubeless ใส่ซี่ลวด แล้วก็วงล้อขอบหน้าเนี่ย วงล้อหน้าจะเป็นขอบ สิบเก้า ให้มีกลิ่นอายความเป็น Enduro มากขึ้น แต่จริงๆบอกว่าพื้นเพของตัวรถจริงๆเนี่ย เขาออกแบบก็คือจะเอาตัวธรรมดามาใส่คำว่าเป็น Enduro แหละ ผมขอเบิ้ลเลยนะเมื่อกี้ผม warm ไปละ เนี่ย มีมีรอบให้เล่นถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ พันสอง หนึ่งสองหกศูนย์ ถือว่า กำลังมันมาแบบมันมาก เอาง่ายถ้าในมุมมองของผมที่ผมบอกอะ เรื่องโจทย์ของทางดำไม่ว่าจะเป็น หนึ่งสองหกศูนย์ ธรรมดา หนึ่งสองหกศูนย์ เอส หรือตัว Enduro ถ้าเป็นเรื่องทางดำเครื่องยนต์คือขับมันมาก เพราะมันมีกำลังมีรอบเครื่องมีอะไรให้เราเล่นแบบมันมากๆ แต่พอเรามาดู ดี จี เอส อย่างที่ผมบอกแต่ต้นคลิปละ อันนี้เป็นกุญแจรีโมทเหมือนกัน แต่ผมคาไว้นะครับ จริงๆทั้งกุญแจทั้งสองรุ่นเนี่ยเราพกไว้ในกระเป๋าอย่างเดียว เดี๋ยวฟังเสียง อ่า เสียงจะค่อนข้างจะต่างกัน ถ้าเปรียบเทียบกับสูบ Parallel Twin ก็คือคำว่าตัวเนี้ยจะเหมือนกับพวกรถตระกูล Parallel Twin หรือสอบสองสูบเรียงที่วางข้อเหวี่ยงที่ สามร้อยหกสิบ องศาคืออะไร สองสูบขึ้นลงพร้อมกัน แต่สลับฝั่งจุดระเบิดนะครับ ซึ่ง ใน ที อาร์ เค ห้าศูนย์สอง หรือแม้กระทั่งตระกูล F ของ BMW ก็จะเป็นอารมณ์ที่ประมาณเอ้แต่ F F เก่า F เก่านะครับ F ใหม่เขาจะเป็น สองเจ็ดศูนย์ละ แต่ F F ช่วง F แปดร้อยเนี่ยเขาจะเป็น สามหกศูนย์ ที่เวลาเราเบิ้ลเครื่องเนี่ยเป็นสองสูบเรียงก็จริงแต่เสียงจะคล้ายๆกัน ก็คือเอาง่ายๆ จากที่ปกติ บ็อกเซอร์อย่างนี้เขารวบขึ้นมาเป็นสองสูบเรียง แล้วจังหวะจุดระเบิดทำให้เสียงมันใกล้เคียงกัน อย่างที่ผมบอกนะครับตัวเนี้ย สไตล์ของ ซีรีส์ R R พันสอง อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ ถ้าเราดูที่ redline จริงๆเนี่ยหน้าจอ redline เนี่ย เจ็ดพัน รอบ นี่คือ redline ละซึ่งต่างกับ Multi ที่ได้หมื่นรอบนะครับไม่ใช่ว่าคำว่าลากรอบได้เยอะกว่ามันแรงกว่า แต่อย่างที่ผมบอกว่าอัตราการทดเกียร์มันจะค่อนข้างต่างกันตัวนี้ถ้าดูจริงๆอะ torque เนี่ย แรงบิดของตัวเลขเนี่ยเยอะพอๆกับแรงม้าเลย แต่ต่างกับอันเนี้ย Multi จะเป็นสไตล์ที่แรงม้าเยอะแต่แรงบิดตัวเลขแรงบิดจะน้อยคือด้วยความที่เขามีรอบช่วงรอบให้เราเล่นเยอะ อันนี้เวลาขับบนถนนเวลาเราบิดปื๊ดอ่ะแป๊บหนึ่ง เจ็ดพัน รอบรอบตัดละเราก็ต้องเปลี่ยนเกียร์แบบ เจ็ดพัน รอบเปลี่ยนเกียร์มันก็จะทำให้รู้สึกว่าเกียร์มันหมดไวไปนิดนึงเอาว่าตามจริงนะครับแต่ในโจทย์ของ วิ่งออฟโรด อันนี้ต้องบอกตามตรงเลยผมมีโอกาสได้ขี่ ไม่ใช่พันสองได้ไปอบรมกับ BMW นะครับที่เป็นซีรีส์หนึ่งสองห้าศูนย์ที่เป็น ตัวโฉมปัจจุบันที่เป็นเครื่องวาล์วแปรผันเนี่ย feeling เขาบอกว่าใกล้เคียงกันแต่โอเคตัวนั้นอาจจะได้เรื่องตัววาล์วแปรผันนะตัวนี้ยังไม่เป็นวาล์วแปรผันนะครับ character ของรถกำลังบ็อกเซอร์ในซีรีส์ R เนี่ยมันจะมาในรอบต่ำทำให้อะไร จังหวะที่เราไต่เนินน่ะ เราไม่ต้องเปิดคันเร่งเยอะแล้วมันจะมีอะไรส่วนตัวละในอารมณ์ผมที่เป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ออฟโรดใช้คำว่าไม่ค่อยได้เก่งไม่ได้เรื่องเลยดีกว่าถือว่าอยู่ในเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลยเลเวลไม่สองดีด้วย พอขับในตัวเนี้ย ผมมีความรู้สึกว่ามันคุมง่ายทั้งขึ้นเนินและลงเนินหรืออะไรหลายๆอย่างพอมันเป็นกำลังอารมณ์ประมาณเนี้ยมันเลยทำให้เออรู้สึกว่า คุมง่ายคุมสบายนะครับในโจทย์ของออฟโรดนะครับแต่โอเคในโจทย์ของทางดำมันอาจจะรู้สึกว่าอืดอ้าวหมดแล้วเราต้องเปลี่ยนเกียร์อืดเราหมดแล้วเราต้องเปลี่ยนเกียร์มันจะต่างกับซีรีส์ของ Multi ที่ปืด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 แบบโอ้โหลากได้แบบมันมากเกียร์มันยาวมาก ทำให้ที่ผมบอกแหละเราถึงบอกว่าควรจะเปรียบเทียบ Multistrada กับซีรีส์ซีรีส์ของ BMW S พัน เอ็กซ์ อาร์ ที่เอาเครื่องยนต์ S พัน ดับเบิล อาร์ มาปรับจูนแรงม้าใหม่ให้เหมาะกับบนถนนนั่นแหละมันก็จะเป็นสไตล์รถที่กำลังใกล้เคียงกันแต่นั้นจะมารอบสูงกว่าเพราะด้วยความที่มันเป็นสี่สูบเรียงนะครับทำให้ตัวซีรีส์ R มันจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย คือถามผมว่า Multi วิ่งออฟโรดไม่ได้หรือเปล่า ก็เอาจริงๆถ้าเราดูของพวกตระกูล เค ดี เอ็ม หรือ Harley Davidson นะครับ Pan Pan America เขาก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่สไตล์คล้ายๆประมาณนี้ GS จะเหมือนต่างจากเขาหน่อยที่เป็นสไตล์กำลังที่จะมาในรอบแบบมาตั้งแต่รอบต้นยันรอบกลางอันนี้จะมาในช่วงกำลังแบบ กลางแล้วก็ลากได้ยันปลายเลยในเหมือนในหลายค่ายคือค่ายอื่นเขาก็จะเป็นสไตล์ที่ประมาณนี้คือแต่ละค่ายมันก็ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เพียงแต่พอมันเป็น GS มันจะต่างกันออกมาเลยเพราะว่ากำลังในช่วงที่มาอัตราทดเกียร์มันต่างกับชาวบ้านเขา ก็ผมว่าลองชั่งโจทย์ดูนะครับ ว่าเราชอบสไตล์ไหนคือส่วนตัวถ้าถามผมนะถ้าผมเป็นทางดำแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทางฝุ่นแบบแถวบ้านนะครับ ทั่วไปในบ้านมีป่ามีไร่ มีแบบเออไม่ได้ไม่ได้เป็นทางถนนลาดยางอะ Multi ถ้าวิ่งทางดำอาจจะขับรู้ใช้คำว่าขาดจะขับมันกว่า เพราะมีรอบกำลังที่มากกว่า แต่ในโจทย์คนที่บอกว่าเฮ้ยเราเป็นคนชอบ adventure มาก adventure ในที่นี้คือ อย่างที่บอกมันครอบคลุมไปถึง hard enduro นะ คือถ้าฝีมืออย่างที่บอกอะฝีมือเราเก่งรถอะไรแล้วก็ไปได้ผมเห็นฝรั่งที่ขี่เนี่ยเอา GS นี่ขี่เป็นอย่างกับรถมอเตอร์คอร์สนะครับเขาก็ไปกันได้ แต่โอเคในกลุ่มของคนใช้งานทั่วไปอย่างที่บอกผมจะย้ายคำว่ากลุ่มคนใช้งานทั่วไปนะครับ คือพวกนั้นอ่ะเขาเป็นแบบ เขาเป็นเขาเรียกว่านักบิดนักแข่งที่แบบเข้าเส้นเลือดแล้ว แต่ในโจทย์คนใช้งานทั่วไปอย่างเราๆเนี่ย GS ถ้าเกิดบอกว่าที่บ้านเราโหมีที่เป็นร้อยไร่นะครับ และที่สำคัญคือถนนยังลาดไม่ถึง ในฝีมือของคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ได้ คุมมอเตอร์ไซค์ได้ ทางดำใช้ว่าขี่เก่งเลย แต่ออฟโรดอาจจะยังฝึกอยู่ ถ้าเป็นโจทย์ของตัว GS ผมว่ามันแอบคุมง่ายกว่าขับ ขับแล้วรู้สึกว่าเออกำลังเครื่องยนต์มันหลายๆอย่าง มันรู้สึกว่าเราเดินคันเร่งมันสบายกว่า ซึ่งจริงๆทั้งสองรุ่นเนี่ย มันมีระบบคุมเสถียรภาพที่ว่ารถมันแรงนะ แต่สมมุติเราเปิดเปิดคันเร่งแรง มันจะมีการตอนกำลังหลายๆอย่างจากที่ประสบการณ์ที่ผมไปลองขี่ GS ที่ไปเข้าคอร์สเนี่ย บางคนเขาจะบอกเลยว่าเราจะเข้าใจว่าเหมือนอารมณ์เหมือนรถเล็กที่มี traction control ที่อาจจะไม่ได้ละเอียดมาก มี เอ บี เอส ที่ไม่ได้ละเอียดมาก เวลาถ้าเราไปวิ่งออฟโรดให้ปิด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  traction ให้หมดเลย เพราะมันจะคุมง่ายกว่า แต่มันจะต่างกับรถประเภทนี้ที่ระบบคุมเสถียรภาพของตัวรถมันเทพจริง ๆ มันเทพจนชนิดที่ว่า สมมุติเราจะวิ่งออฟโรด เราปรับโหมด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 ของตัวรถเนี่ยมันจะมีโหมดสปอร์ตโหมด road อะไรก็ว่าไปโหมด rain ลุยฝนนะครับ ให้ปรับเป็นโหมด Enduro คำว่าโหมด Enduro ยังคงมี เอ บี เอส อยู่ ยังคงมี traction control อยู่ แต่เขาจะปรับช่วงจังหวะการทำงานให้เหมาะกับการวิ่งออฟโรดง่ายขึ้น ถามผมอะพวกเนี้ยเวลาเราเสียอาการ ถ้าเราปิดคันเร่งเมื่อไหร่ ล้มทันทีแต่สมมุติถ้าเกิดเราเสียอาการมีการลื่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรถเรายังล้อตรงอยู่ แล้วเราอยู่ในท่ายืน เปิดคันเร่งสู้ไปเลย สู้เพื่ออะไร สู้เพื่อให้มันลื่น แต่พอมันลื่นปุ๊บรถมันรู้ว่าลื่นปุ๊บแล้วมันรู้มันจะจับเซ็นเซอร์หลายๆอย่างตึ๊ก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 ความเร็วเท่านี้อย่างนี้นี่มันจะแต่งคันเร่งให้เราเอง คือถ้ามันไม่มีระบบเนี่ยเราก็จะลื่นแล้วเราก็จะกลิ้ง แต่ด้วยตัวรถมันฉลาดมากๆ มันคุมระบบเสถียรภาพของตัวรถได้เก่งมากๆทำให้จังหวะที่เราเสียอาการเราเปิดคันเร่งสู้ไปก่อน ให้ตัวรถมันแต่งแล้วมันจะพาเราออกจากอุปสรรคนั้นไปได้เฉยเลย ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะ แต่มันจริงครั้งแรกเนี่ยผมไปขี่ อุ้ยรู้สึกลื่นปุ๊บเรากลัวเราปิดคันเร่งล้มทันที เราคิดว่าล้มมันล้มทันที แต่สมมติลื่นปุ๊บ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 เราพยายามทรงตัวให้ได้มากที่สุด แล้วเปิดคันเร่งสู้ตุ๊ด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 ถ่ายถ่ายถ่ายไปเลย เออรถมันพาเราไปได้ ผ่านจากอุปสรรคแล้วรู้หน้าปัดนี่ขึ้น เอ บี เอส ขึ้น traction control แบบรู้เลยว่ามันทำงานตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเต็มไปหมด แล้วมันก็พาเราผ่านอุปสรรคไปได้ สมมติเราเก่งเราบอกโอ๊ยไม่อยากได้ traction control ละอันนั้นคือเราเก่งเราก็ปิดเข้ามาได้อีก ซึ่งพวกนี้มันเป็นระบบคุมเสถียรภาพของตัวรถที่ทั้งคู่มันมีนะกำลังมันอาจจะมีผลสำหรับคนที่อาจจะยังขับไม่คล่องมาก แต่สุดท้ายแล้วตัวรถมันมีระบบที่ค่อนข้างจะช่วยเหลือการขับขี่เราได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียว ซึ่งก็อ่ะ วันนี้ก็มาเปรียบเทียบให้ฟังนะผมไม่ได้บอกว่า GS ดีกว่า Multi หรือ Multi ดีกว่า GS มันอยู่ที่โจทย์ของคุณแล้วว่า คุณชอบสไตล์ไหน อย่างอย่างที่ผมบอกคล้ายๆกัน balance มันถามว่าต่างกันไหม ในช่วงความเร็วต่ำ GS อาจจะคุมง่ายกว่าหน่อย ใช้คำว่าหน่อยนะไม่ได้แบบมากจนแบบรู้สึกว้าวขนาดนั้น แต่ Multi อาจจะรู้สึกว่าเออมันจะสูงๆหนักๆหน่อย อย่างที่บอกถ้าเราชินเราเก่งเราคุ้นน้ำหนักแล้ว มันก็น่าจะไปได้คือทำไมผมถึงใช้คำว่าน่าจะไปได้ เพราะว่าผมยังไม่มีโอกาสได้ขี่ Multi ในช่วงในถนนออฟโรดนะครับ เลยยังบอกความรู้สึกให้ทุกคนฟังไม่ได้ แต่จากสไตล์ที่ผมลองวิ่งบนท้องถนนอ่ะเออคือมันไปได้ทั้งคู่ขาแค่ปลายเท้าจิกข้างหนึ่งมันไปได้แล้วแต่ในโจทย์ที่ผมลองขึ้นเนี่ย เอาแค่ ถ้าคนที่ส่วนสูงไม่มากอย่างผมเนี่ย เนี่ยผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรมันจะเป็นปลายเท้าจิก ถ้าเราใส่รองเท้าที่เป็น เขาเรียกว่ารองเท้า enduro ขาขามันจะไม่ได้ยืดอย่างนี้ เราจะโดนล็อกขาไปท่าเนี่ยจะทำให้พื้นมันอาจจะหายได้จังหวะที่แบบ เอ๊ะ เราบึ๊ดบึ๊ดบึ๊ดลื่นแล้วเราต้องเอาขาสไลด์ลง เราก็ต้องแบบสไลด์เร็วๆหน่อย จะรู้สึกว่ามันสูงกว่าหน่อย แต่พอเป็น GS จริงๆเบาะพวกนี้มันปรับได้นะ ไอ้นั้น อ่าอันนั้นปรับปรับเบาะเป็นตัวปรับเบาะปรับเป็นเบาะต่ำไปละ GS จะรู้สึกว่าเตี้ยกว่า ระดับหนึ่งเลยเพราะอันนี้ปรับเป็นเบาะ low แล้วเหมือนกัน ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับ Multi จะรู้สึกว่ามันสูงกว่าหน่อยอ่ะตัวเนี้ยจะมีความรู้สึกว่ามันสูงใกล้เคียงกับ Multi หนึ่งสองหกศูนย์ S หรือ หนึ่งสองหกศูนย์ ธรรมดาที่เป็นล้อ สิบเจ็ด อ่า feeling จะเป็นใกล้เคียงกันเพราะคือผมถึงบอกว่า คือพอเราไปขับ GS ในออฟโรดนะรู้สึกมั่นใจกว่าเพราะหนึ่งมันไม่ค่อยสูง <laughs> แล้วก็จุดศูนย์ถ่วงมันต่ำนะความเร็วต่ำรู้สึกว่ามันคุมง่ายกว่าหน่อย อ่า ก็วันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วกันก็พามาเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ผมก็บอกว่า รถที่ชอบคือรถที่ใช่แล้วกันคือส่วนใหญ่ผมบาง บางทีเราบอกว่าโอ้ยรถพวกนี้เราไม่กล้าวิ่งออฟโรดแบบกลัวมันล้มกลัวมันอะไร มันจะมีอีกจุดหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่า GS ถ้าวิ่งออฟโรดอาจจะได้เปรียบกว่าอะไรคือคืออะไร ด้วยความที่มันเป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์เนี่ย ถ้าเราเข้าป่าวิ่งออฟโรดแล้วมันเกิดอาการที่เราอุ๊ยพื้นหายและลื่นล้มแปะลงไป การยกขึ้นมาตั้งตรงของ GS จะทำได้ง่ายกว่ารถทั่วไปอย่าง Multi Multi เนี่ยล้มปุ๊บมันแทบจะลงไปนอนกับพื้นเลย แต่พอเป็น GS เนี่ยเวลามันล้มปุ๊บไอ้เครื่องยนต์ตัวนี้นี่แหละ ต่อให้ไม่ใส่ crash bar นะครับ มันจะค้ำอยู่กับพื้นทำให้องศาเอียงมันจะไม่ได้เอียงเหมือนรถปกติ มันจะเอียงแค่ประมาณเนี้ยแล้วเราก็เหมือนเอาก้นเนี่ยผลักผลักผลักปุ๊บขึ้นมา มันก็ต้องใช้แรงเหมือนกันแต่มันจะใช้แรงน้อยกว่ารุ่นอื่นนะครับ หรือว่าเวลากลับรถเนี่ยล้มไปปุ๊บโอ๊ยเราอยากกลับรถ บางคนเขาหมุนเครื่องเป็นลูกข่างเลยบางหุ้ยแล้วเครื่องมันจะพังเหรอเครื่องมันแข็งมาก ยิ่งถ้ามี crash bar ยิ่งสบายใจเลย หมุนกลับรถเลย แล้วค่อยยกรถขึ้นมาตั้งตรงแล้วขี่ต่อนะซึ่งมันจะต่างกับรถรุ่นอื่นๆแล้วที่เขาไม่มีเครื่องมาค้ำข้างนอก พอล้มปุ๊บยังไงก็ตามเราต้องตั้งรถขึ้นมาก่อนแล้วค่อยกลับลำหรืออะไรก็ว่านไป อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งของ GS ที่ส่วนตัวผมว่าเออ ในมุมของวิ่งออฟโรดหรือว่าวิ่งในป่าในไร่ในเขา adventure มันก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทาง บี เอ็ม เขาคิดมาให้แล้วอะ ไอ้แต่เรื่องลูกข่างหมุนนี่เขาอาจจะไม่ได้คิดมาให้แต่มันเป็น ผมเห็นคนขี่ จี เอส เขาทำกันจริงๆ <laughs> อันนี้ก็อยู่ที่มุมมองแล้วกันแหมมันเริ่มวนไปวนมาละ ซึ่งวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณ ชอบแนวไหนสไตล์ไหนกำลังเครื่องยนต์จัดจ้านกำลังมาเต็มมือ ไม่ใช่เต็มมือลากรอบได้แบบโอ้โหละเอียดมาก มัลติ เอส พัน เอ็กซ์ อาร์ ผมขอพูดถึง เอส พัน เอ็กซ์ อาร์ ด้วยมันจะเป็น feel ที่แบบเออมันมันได้กว่า อารมณ์ที่ลดกำลังมาในรอบที่ไม่สูงมากอารมณ์เหมือนขับรถดีเซล แต่มันไม่ใช่ดีเซลนะ อาร์ พันสอง ก็จะเป็นสไตล์ที่ใกล้เคียงกัน วันนี้เรื่องราวโดยประมาณสำหรับคนที่อยากดู ราคารายละเอียดของทั้งสองรุ่นนะครับ รถมือสอง สามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท dbigbike ดอท คอม นะครับที่ผมไม่ได้บอกราคาในคลิปเพราะว่าป้ายราคามันไม่อยู่นะผมก็จำไม่ได้รถในร้านผมมีเกือบสองร้อยคันนะครับจำราคาไม่ได้อยากดูราคาอยากให้ทุกคนเข้าไปดูหน้าเว็บจริงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคันนู้นคันนู้นทุกคันในที่เห็นอยู่ในเนี้ยหน้าเว็บไซต์จะมีครบหมดหรือว่าถ้าคันไหนยังอัปเดตไม่ทันอัปเดตช้าหรือว่ารถที่ไม่มีราคาอยู่หน้าเว็บก็ ติดต่อเซลล์ฝ่ายขายโดยตรงเลยและเดี๋ยวเขาล่าราคามาให้ได้นะครับวันนี้เรื่องราวโดยประมาณแต่อยากให้ทุกคนเข้าไปชมหน้าเว็บไซต์จริงๆจะไปจะไปไม่ไปก็ดีโอเคไปจริงๆละแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับแหมแต่คันเนี้ย ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เขาบอกว่าออฟโรดก็ไปได้ ทางดำก็ไปดีแต่ส่วนตัวผมแค่ยืนเฉยๆลงลงจากพื้นไอ้ไม่ได้ลงจากตัวเนี้ย บอร์ดยังไงยังไม่รู้เลย มันก็จะเสียวๆเก่งๆเนี่ยนะครับ แหม มันก็จะประมาณนี้นะครับเฮ้ยเบรกไงวะเบรกไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนะตีวงเลี้ยววงแคบเลี้ยววงแคบเลี้ยววงเออเลี้ยววงแคบได้เลี้ยววงแคบได้ แล้วเราก็ไปใช้การบิดเอวนิดหน่อยนะครับ เอาตรงๆนะ มอไซค์ขี่ง่ายกว่าเยอะเลยอันนี้จริงๆควรใส่หมวกกันน็อกด้วยนะเพราะผมมีความรู้สึกว่า โอกาสที่จะเสียการทรงตัวแล้วหัวไปฟาดพื้นมากกว่าขี่มอไซค์อีก <laughs> โอเคไปจริงๆแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ